ลงสองนี่แหละอัพกูว่านะ
ไปไหนวะมันนอนเหรอวะ เห็นมันเดิน
เอออยู่ลงแน่ ลงหลังสุดพี่
สุดนู่นเลยนะ
เออเออ
เห็นเหรอ
เห็นดิ
อยู่ข้างในหรือข้างนอก
ข้างในข้างใน
อ้าวแล้วมึงเห็นได้ไง
เมื่อกี้เห็นมันวิ่ง
มันวิ่งเข้าไปอ่ะหรือว่าไง
เออมันวิ่งเหมือนมองเราอะ
พิธีกร เดี๋ยวเรา standby อยู่ข้างนอกนะพอมีตัว snipe อยู่ด้านนอก หายไปไหนวะ แต่มันน่าจะอยู่ตรงหินวะ
เฮ้ยมันแน่แน่
มันยิง
ตาย
เดี๋ยว
อ่อนว่ะไอ้สัตว์มึงได้แค่นี้เองเหรอ
เฮ้ยไม่เหี้ยเจอเพื่อนมาอยู่นี่
ยิงแบงค์
ตาย
สวย
Puffer fish
ขอปืนขอปืนขอปืน
เออ
โอ้ยมีสองตัว
ช่วยแบงค์ก่อน
เฮ้ยชื่อเอ้าเฮียไม่เห็นตัวไม่เห็นตัว
วิ่งไปแล้ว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 
ปืนกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด
ไหนไหนไหน
อยู่หิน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 
เฮ้ยผมไม่เห็นตัวเลย เออแจ๋ว
สวย
เฮียมายิงผมเป๋ตายตายตาย
ตาย
ดูเลยรุดเลยรุดเลย
เฮียมีสองตัว
ดูตัวล่าง
ใครน่ะวิ่ง
หมดแล้วใช่ไหม
ใครวิ่งอยู่ตรงหินน่ะ
สองตัว
ผม
ผมเอ้ามีตัวนึง เฮ้ยไม่เห็นได้ไงวะ
เอาแบงค์ อัพเลยตัวนึง
เฮ้ยตัวปืนนี้น่ะที่ยิงผมมันยิงผมแต่ผมไม่เห็นตัวมันล่องหนน่ะ
ไม่รู้ว่ะจำชื่อไม่ได้
ชื่อไอ้คมอะไร
โอ้
เฮ้ย
โอ้โห
ยโอ้ยเอ้า
นี่
กูว่าแล้วหาตัวมันดี
เฮ้ยพี่อัพ มันยิงใส่พี่กระสุนฉลับมาเลยเร็ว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  แจ็คทำอะไรสักอย่างเร็ว
ตัวมันหาตัวมัน
โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่พี่แจ็ค หน้าผมทางซ้าย กลางถนนเหรอเอาผีวิ่งเข้าหาแล้วอยู่กลางเลยนั่นไงผีตบมาละ ผีตบไปอยู่ตรงพี่
กำลังวิ่งเข้าโกนังเหลี่ยมนั่นน่ะ
โอ้ดังเรียงอะไรวะ
เจ็บ
เออ ไอ้เหี้ยทำไมมาอยู่นี่
ตาย
เออ
สวย
ตายหนึ่ง
เออ
สวยสวย
พี่แจ็คไปสไน ไหนวะ
เมื่อกี้ผมเกิดผมเห็นชื่อไอ้แบงค์อยู่อะ
โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เมื่อกี้
ตายหนึ่ง
ใช่ไหมใช่ตัวที่ยิงไหม
สวยสวย
มาตายหนึ่งตายหนึ่งมาเลยมาเลย
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
กำลังไปกำลังไปกำลังวิ่งไป
มันล่อเอสแวลไปแน่เลยสัตว์
เร็ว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 เดี๋ยวปืนพกกูอยู่ไหนเนี่ย ระวังนะตรงนั้นแหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละเออนั่นแหละ
แถวนี้เปล่าวะ
ไอ้ตรงนี้แหละ
ศพอยู่นั่นแหละ
อ๋อนี่ไงนี่ไงมันไม่มีตัวเปล่าตัวเปล่าตัวเปล่า
ศพมา ศพเปล่าอะไรโอ้ยยังไง ยิงมันดิวิ่งมายิงมันเร็วอยู่ข้างบน
ขึ้นไหนยิงเล่าไอ้เหี้ยกูไม่มีปืน
เอ้า อะไรของพี่เนี่ยไม่เอาปืนมา
ตาย
เอ
เออ พี่แจ็คทางขวา
ผมโดนยิงขาวิ่งมาหาหน่อย
พี่แจ็คเอาปืนมาเร็ว
เฮ้ยอย่าปืนขาดนะ
เหี้ยโดนยิงขาโดนยิงขา
พี่แจ็คมันอยู่หน้าผม
ปืนขาดเลย
เอาปืนมาเอาปืนมาเอาปืนมาเร็ว
เฮ้ย
ผมยิงเอง
อะไรของพวกพี่วะเนี่ย
ปืนไปดิเอาไปเอาไป
เร็ว
เฮ้ยมาข้างหน้าผมละ หน้าผมหน้าผมหน้าผม ตายตายตายริปเปอร์ริปเปอร์
เย้ย
เหี้ยปืนโข่ยชิบหาย
ชื่อเยอะจังวะ
ชิบหายเลย
รับรอง
มาสตาร์แก๊ส
นี่ตายเลยกูตายเลยขารับรองที่ไหนในป่า
มันมีหลายตัว
มันมีหลายตัว โอ้โห
ข้ามไปแล้วข้ามไปแล้วในป่าข้ามไปแล้ว
เช็คชื่อเช็คชื่อ
จริงวะ
ยับระเบิด ยับหม่งโลกไปแล้วน่ะ
เจี๊ยบ
ไหน
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยลูกหมด
ตัวเดียว
ตาย
ตาย
ผมมีแฟนผมมีแฟนปะไอ้เหี้ยต่อยทำไมวะ
ต่อยทำไมวะ
เฮ้ยกูลืมไปกดนี้
เจ็บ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 
โอ้ยเราขนาดนี้เลยวะเนี่ย
วิ่งไปหลังวิ่งไปหลัง
ลูกหมดจะไม่ตายอะ
ตั้งท่าผิดเปล่า
ตาย
เปิดแล้วปิดประตูกันด้วย
46 เมตรตู้ก็ไอ้อะไร
เฮ้ยคน ตายตายหนึ่งไม่ใช่มัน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 แอสเอสแอสโอเคถอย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 
เหนื่อย
เฮ้ยใคร
ASD ASD
เฮ้ยมีตัว
มีสองตัวมีสองตัว
อะไรของมันวะ
ไปเข้าชาร์จเลยเข้าชาร์จเลย
ไหน
เฮ้ย
โอ้โหโอ้
เหี้ยยิงยังไงวะมันยิงตรงนี้ปั๊บ
ทำไมมันยิงต้นไม้อ่ะ
ไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์มันชื่อ
กูเห็นต้นไม้หน้านิกรโดนยิงเป็นคุณเลยนะเมื่อกี้
เออยิงกับต้นไม้เฉย
เออ
พุ่มไหนพุ่มไหน
มันยิงมันหันไปทาง
หน้าใกล้ๆเนี่ยนะ ไม่ตายอ่ะ
มันถอย
เฮ้ยมันเอื้ออะไรไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ ก็เห็นมันเอื้ออยู่เนี่ย
มันไม่ขึ้นชื่อไหม
เออมันไม่ขึ้นชื่อ 55เว้ย
เฮ้ยแปลกๆว่ะเห็นแล้ว
ข้างหน้าข้างหน้า
เหยียบมันเหยียบมัน
เหยียบมันเอ้า
ตบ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 
ยิง
ไม่ใช่ศพไม่ใช่ศพคน
คนเอ้ยมัน
ยิงพุ่มเนี้ยยิงเหยียบเลยเนี่ย
ตายแล้วตายแล้ว
พุ่มอ่ะแม่มันนอนแน่มันนอนในกลางถนนแน่
ไม่ตายแล้วตายแล้ว
เหี้ยมันเห็นพี่แล้ว
มันยิงสวนใครชาร์จได้นะ
เฮ้ย
เอ้าเหี้ยเห็นกูได้ไงวะ
เฮ้ยมันยิง
ใครวิ่งขึ้นน่ะ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแ
โอ้ยมันมีคนมีคนมีคน
ตายตาย
ผมยิงพี่แจ็คไอ้
ตายมัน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 ตาย เฮ้ยพี่
เปิด
ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนเห็นอะไรแป๊บๆหน้าประตู เฮ้ยคน ตายเจวอลเกอร์เจวอลเกอร์ เจวอลเกอร์ตาย
เอ้า
ตายเอาตายตาย
ใครตาย
มีสองตัวมีสองตัวมีสองตัว โดนหนึ่งนัด โดนสองนัด สาหัสสาหัส สาหัสตัวหนึ่งสาหัสตัวหนึ่ง เฮ้ยเครื่องบินเฉย เอามันขึ้นเครื่องบินตอนไหนวะไม่เห็น มีไหมเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว โดนเอวอลเกอร์ หัวแตก แล้ว
ในกล่องได้ที่
เฮ้ยจะละจะละ ตายตัวนี้ปีโป้ มาจริงสงคราม
ตรงไหน
โดนหนึ่งนัด ผมยิง
ข้างไหนข้างไหนข้างไหน
ฟังมาจาก บังเกอร์สงครามเลย เฮ้ยมีตัวทางซ้ายมีซ้ายมาหนึ่งพี่ตะกอนมาเข้าชาร์จพี่แล้ว ซ้ายมาหนึ่งมาซ้ายหนึ่ง โดนจะแตก เออ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มีคนวิ่งมาหาผม ตัวเปล่าอ่ะ
ยิงเลย
ท็อกผีตายเหรอ เอ้ามันตายเหรอ
น่าจะโดนกูยิงเจ็บแหละน่าจะดึงหัวเจ้าของอ่ะ
เฮ้ยมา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 ตรงผมตรงผม นี่ เข้าซ้ายเข้าซ้าย หลักเข้าซ้ายหลักเข้าซ้าย แต่กูละมึง
นอนพุ่ม
เฮ้ยปืนขัดปืนขัด ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยหน้าผมเอ้าผมตายว่ะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วยิงได้เลยนะ
มึงยิงครึ่งวงกลมเดี๋ยวกูเก็บไอ้นี่เอง ไอ้มึงยิงไอ้
หนึ่งนัดโดนหนึ่งนัด
ยิงไหน ยิงตัวไหนยิงตัวไหน
โดนอีกนัดหนึ่งตัวครึ่งวงกลมตรงบ้าน
มันอยู่ไหน
อยู่หลังบ้านบ้านส้มบ้านส้มเจ็บหนักเจ็บหนักโดนสองนัด เป็นบัณฑิตตาย
อยู่ในเครื่องวงกลมสอง
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรงกูนี่
ตาย รถมาม่า ทะลุหัวเลย นี่นะ ฆ่าสายตาแล้ว โอเค ตาย รถมาม่าตาย เฮ้ยมันนอนมันนอนเจอละเจอละ ริปเปอร์ตาย มันนอนคานอยู่หน้าผม อุ้ยโดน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 นั่นเขาป้อมปืนเขาป้อมปืน เอ้าเขาป้อมปืน ชิบหายแล้ว alert โอ้อยู่กับผมนึกว่ามันอยู่ใกล้ๆผม ตายแล้ว เหี้ยผมจะตายแล้ว ครูมีเอาผ้าเอาครูเอาผ้ามันหน่อยดิ
ไม่มีค่ะ
กำลังวิ่งลงเขามา
ผมวิ่งขึ้นเขาครูอยู่ข้างบนเขา
มันอยู่สูงขนาด
มันน่าจะถอยไปข้างหลัง
นั่นแหละมันแต่มันจะน่าจะ
เฮ้ยเฮ้ยครู
ตาย แยกแรกแรก
กี่ตัว
แยกกันตรงนี้ อีกตัวนึงขึ้นสองขึ้นสองแยก
เห็นอะไรตัวเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย แล้วมันล่วงอะไรเนี่ย
เขาเดิม อีกตัวนึงขึ้นสูงไปนิดนึง
เออ
ที่กูตายปะ
เออใช่ใช่
เจ็บนักเจ็บนัก ตาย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 ป๊อปปี้ไป
เหลืออีกตัวนึงเหลืออีกตัวนึง
เหลือตัวนึงเหลือตัวนึง
วัด ไว้ เฮ้ย เจ็บว่ะ
เฮ้ยนี่เจอแล้ว เฮ้ย
ตายตัวผี
ผมยิงตายตาย Ripper Ripper ตาย Ripper ตาย Ripper ตาย
หน้ามึงเลยนะเว้ยนนท์ระวัง
มึงจะชาร์จยัง
ชาร์จอะไรกูชาร์จไปไม่ได้
อุ้ยโดนกลัวละโดนละโดนละนู้นเขาฝั่งหลังเลย ไอ้เหี้ยจริงว่ะว่าแล้วไม่เสียงปืน
ไปไถไปไถ เข้าหมู่บ้าน
นี่มันพักหรือวะ
เห็นอะไร โอ้
ไอ้เอ็นเมากูไปเนี่ย
เฮ้ยนี่มันยังอยู่มันยังอยู่มันยังอยู่ผมวิ่งเข้าไปหาพี่ละ
เฮ้ยมันยิงกู
มัน
เขาบักเขาบัก เขาหลังหมู่บ้าน
เฮ้ยมีตัวเปล่ามีตัววิ่งไปผมได้ปืนละ
หลังหมู่บ้าน
ปืนนะ
โอเคโอเค
นนระวังเขาหลังหมู่บ้าน
มีตัวเปล่าวิ่งไปหา เออใช่ใช่
เขาข้างหน้าเราเลย เขาหมู่บ้านอ่ะ
ของหมู่บ้านโอเค
ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงผมขึ้นไปชาร์จให้ แต่มีตัวหนึ่งอ่ะชุดขาววิ่งไปหาพี่ เฮ้ยนี่
ได้ยินละได้ยินละ
โอเคเจอละ
ได้ผีไล่มันมีผีไล่มัน
ตาย เฮ้ยมีสองตัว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 
เทปหนึ่ง
พี่นกเอา
หลังต้นไม้
ไปเด้อพี่เด้อ นี่พี่นกเอาปืน
กูไม่มี scope ไกลบนเขายิงหน่อยไม่มี scope ไกล
ใช้ใส่กินรีสูตร
โอ้โหตาย เฮ้ยนั่นคนปะน่ะไอ้เหี้ยโดนแล้วโดนแล้วกูเห็นทันกูเห็นทัน กูเห็นทัน
เสียงใครทำอะไรวะ ต่อยกัน
ต่อยอะไรไม่รู้
วิ่งวนวิ่งวนวิ่งวน กูเจอมึงแล้ว อุ้ยตาไวเมื่อกี้เห็นมันก่อนเลยหลบกระสุนทัน